ใครๆก็ย้อนศรทั้งนั้นแหละ เป็นเรื่องปกติ มันประหยัดเวลา ถ้าจะไปวนเนี่ยคือไกลเลย ตรงเนี้ยนิดเดียว ใครๆก็ทำกัน ถ้าไม่เชื่อพี่ไปดูได้ จนวันนั้น จากที่คิดว่า เฮ้ย นิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอก ประหยัดเวลาจะตาย ง่ายๆ แค่นี้เอง สุดท้ายมันก็ทำให้ชีวิตผมไม่ง่ายอีกต่อไป หลายคนก็ทำกันอยู่ คิดว่ามันเป็นอะไร แค่ย้อนศรแค่นี้เอง แต่เชื่อผมเถอะ หลายคนไม่ได้ย้อนกลับมา หลายคนไม่ได้ย้อนกลับมา